หรือจังหวัดตัวเองนะครับ ผ่านมาหลายสิบปีนะครับญี่ปุ่นได้มีโอกาสได้ไปแข่งขันฟุตบอลโลกครับ ตั้งแต่เขาทำฟุตบอลของโรงเรียนต่างๆนะครับและมีโอกาสได้พบปะกันเหมือนเป็นฟุตบอลลีกนั่นเองนะครับ ดังนั้นทางสำนักงานเขต เมื่อผมมีโอกาสนะครับได้เป็นผอ.เขตก็อยากเห็น นะครับโรงเรียนต่างๆมีชมรมฟุตบอลมีฟุตบอลของโรงเรียนนะครับแล้วก็ได้มีโอกาสได้แข่งขันกันไปพบปะกันนะครับของนักเรียนที่เป็นนักกีฬาซึ่งสิ่งหนึ่งที่จะได้รับก็คือความเป็น unity ของโรงเรียนนะครับท่านผู้อำนวยการโรงเรียน ทีมบริหารรวมทั้งคุณครูก็จะเชียร์ทีมฟุตบอลตัวเองนะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่ดีอย่างยิ่งที่จะส่งเสริมให้นักเรียน มีโอกาสได้ ฝึกซ้อมเป็นประจำนะครับร่างกายแข็งแรงแล้วก็ห่างไกลยาเสพติดต่อไปนะครับ ดังนั้น การแข่งขันสพมกรุงเทพหนึ่งฟุตบอลลีก สองพันยี่สิบห้า ครั้งที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในรุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปี ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากรุงเทพมหานครเขตหนึ่ง ในครั้งที่หนึ่งนี้นะครับมีโรงเรียนสมัครเข้ามาแข่งขันทั้งหมด ยี่สิบสาม ทีมด้วยกันครับ จึงแบ่งออกเป็นสองสายนะครับสาย A สิบสอง ทีมและก็สาย B สิบเอ็ด ทีมนะครับ แต่แต่ละสายต้องพบกันหมดครับ พบกันหมดทุกทีมนะครับ แล้วก็เอาที่หนึ่งที่สองของแต่ละสายมาใกล้กันนะครับแข่งเพื่อไปชิงชนะเลิศแล้วก็ชิงอันดับที่สามต่อไป ซึ่งใช้เวลาถึงหกเดือนด้วยกันนะครับตั้งแต่เดือนสิงหาคมจนถึงเดือนธันวาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รวมจำนวนแมตช์ทั้งสิ้นนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าแมตช์ครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าแมตช์นะครับ ก็ได้รับการสนับสนุนนะครับสนามกีฬาฟุตบอลจากโรงเรียนหกสนามนะครับได้แก่โรงเรียนมัธยมวัดหนองแขม โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาโรงเรียนโยธินบูรณะโรงเรียนมัธยมวัดสิงห์โรงเรียนสวนกุหลาบวิไลธนบุรีและอิสลามวิไลแห่งประเทศไทย เงินรางวัลนะครับรางวัลที่หนึ่ง หนึ่งแสนบาทครับ รางวัลที่สอง แปดหมื่นบาท รางวัลที่สาม ห้าหมื่นบาท รางวัลที่สี่ สามหมื่นบาท รางวัลดาวซันโวหนึ่งหมื่นบาท และรางวัลทีมมารยาทดี สองหมื่นบาทนะครับได้รับการสนับสนุนจากผู้ มีอุปการะคุณนะครับมีจิตศรัทธาบริจาคนะครับ แล้วก็ มีค่า ค่า พยาบาลนะครับรถพยาบาลค่ากรรมการตัดสินทั้ง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แมตช์นะครับชุดกีฬาสนับสนุนโดย Limited Thailand นะครับรวมทั้งค่ากรรมการตัดสินด้วยถ่ายทอดสดทุกแมตช์นะครับโดย Limited ประเทศไทยนะครับ ซึ่งใน ยี่สิบสาม ทีมก็มีการจัดทำทีมนะครับของทุกทีมซึ่งใช้งบประมาณไม่ต่ำกว่าทีมละหนึ่งแสนแน่นอนนะครับดังนั้นในการจัดฟุตบอลลีกครั้งนี้รวมงบประมาณประมาณสามล้านห้าครับสามล้านห้าแสนบาทนะครับ รวมกับทุกส่วนนะครับทุกภาคส่วนช่วยกัน ดังนั้น ในโอกาสนี้ ขอเชิญท่านเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานให้เกียรติมอบเกียรติบัตรขอบคุณผู้สนับสนุนการจัดการแข่งขันดังนี้ครับ หนึ่ง นายสุนายสุรจิตคงสิงห์วิทยาครับ สมาชิกสภากรุงเทพมหานครเขตลาดกระบัง ขอกราบเรียนเชิญครับ สอง นายจิรเสกรัตนมงคล สมาชิกสภากรุงเทพมหานครเขตธนบุรี สามพันพันตำรวจเอก ฉัตรกิจ พดุงจันทนัย ผู้กำกับสถานีตำรวจนครบาลบุคโล ผู้ทรงคุณวุฒิในอกกสเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากรุงเทพมหานครเขตหนึ่ง สี่ นายวินทวิน วิทวินกิติโสพลศักดิ์ ผู้บริหารบริษัทลิมิเต็ดไทยแลนด์ ห้า นายธราธรธรรมชูเวชหรือเฮียเพ้งนะครับ หก โรงเรียนวัดสังเวช นำโดยผู้อำนวยการอำนาจชีวังกูล เจ็ดโรงเรียนเทพศิรินทร์ นำโดยผู้อำนวยการวิธานพรหมสินธุศักดิ์ แปดโรงเรียนสตรีวิทยา นำโดยผู้อำนวยการประจิตพันธ์สุวรรณศิริภักดิ์ เก้าโรงเรียนบางมดวิทยาศรีสุขวาดชวนอุปถัมภ์ นำโดยผู้อำนวยการสุริยันเหล่ามลึก สิบโรงเรียนสามเสนวิทยาลัย นำโดยท่านผู้อำนวยการประจวบอินทรโชติ สิบเอ็ด โรงเรียนจันทดิษฐารามวิทยาคม นำโดยท่านผู้อำนวยการอภิทูลเบี้ยปลูก สิบสองโรงเรียนสันติราชวิทยาลัย นำโดยว่าที่ร้อยเอกภัทรเดชพันแสน สิบสามโรงเรียนวัดราชโอรส นำโดยท่านผู้อำนวยการวรนันท์ขันแข็ง สิบสี่โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยธนบุรี นำโดยท่านผู้อำนวยการสรายุทธรัตนปัญญา สิบห้าโรงเรียนวัดราชบพิตร นำโดยท่านผู้อำนวยการปราโมททวีตั้งตระกูล สิบหกโรงเรียนศึกษานารีนำโดยท่านผู้อำนวยการลดาเจียมจูไร สิบเจ็ดโรงเรียนศึกษานารีวิทยานำโดยท่านผู้อำนวยการราชันทิพยสุวรรณ สิบแปดโรงเรียนมัธยมวัดมกุฏกษัตริย์นำโดยท่านผู้อำนวยการรัตนวดีโมรากุล สิบเก้าโรงเรียนรัตนโกสินทร์สมโภชบางขุนเทียน นำโดยท่านผู้อำนวยการมนัสราการรัตนสถิต สิบเก้าโรงเรียนมัธยมวัดนายโรง นำโดยท่านผู้อำนวยการกิติศักดิ์ศรีปทุมานุรักษ์ และโรงเรียนอีกหลายโรงเรียนนะครับที่ไม่ได้มาในวันนี้แต่สนับสนุนงบประมาณนะครับ และก็ให้ความร่วมมือทุกโรงเรียนครับทั้งหกสิบเจ็ดโรงเรียนครับขอเสียงปรบมือให้หน่อยครับ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ขอกราบเรียนเชิญท่านเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ท่านดรธนุพงษ์จินดา เปิดการแข่งขันฟุตบอลนักเรียนรุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปี ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากรุงเทพมหานครเขตหนึ่ง สพมกทหนึ่ง ฟุตบอลลีก สองพันยี่สิบห้า ครั้งที่หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอเรียนเชิญครับ
เรียนท่านผู้อำนวยการกองงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา
เดี๋ยวอินเตอร์คอมพี่มันจะหลุดจะหลุดอยู่นะเนี่ย
มัธยมศึกษากรุงเทพมหานครเขตหนึ่ง ท่านดรอดุลศักดิ์บุญอเนกประธานจัดการแข่งขัน
ของพี่ต้องเอาสายขึ้นมา
ท่านประเสริฐบุญเรืองท่านประธานอกกสสพมกทหนึ่งนะครับ ท่าน สมาชิก สภากรุงเทพมหานคร วันนี้ท่านศาสตราจารย์ดรนฤมลภิญโญสินวัฒน์ ท่านตั้งใจที่จะมาเป็นประธาน ในการในพิธีเปิดในวันนี้แต่เนื่องจากท่านมีภารกิจ สำคัญนะครับเร่งด่วนได้มอบหมายให้ผมมาปฏิบัติหน้าที่แทนนะครับท่านก็ฝากความขอบคุณและก็ฝากความแสดงความยินดีมายังพวกเราทุกคนนะครับ ต้องขอชื่นชมคณะผู้จัดงานสพมกรุงเทพมหานครเขตหนึ่ง และผู้สนับสนุนทุกภาคส่วนที่ร่วมกันผลักดันให้มี ลีกฟุตบอลระดับมัธยมศึกษาจากการกล่าวรายงานท่านผอ.อดุลศักดิ์บอกว่าเป็นครั้งแรกของสพมกรุงเทพมหานครเขตหนึ่งที่ได้จัดกิจกรรมเพื่อวางรากฐานระบบเยาวชนผ่านการกีฬา เพื่อตอบคุณค่าอนาคตของเด็กและของประเทศ ฟุตบอลถือว่าเป็นมากกว่าเกมนะครับเป็นฟุตบอล เป็นเป็นโรงเรียนของชีวิตนะครับเพราะสนามฟุตบอลเป็นสถานที่ที่เด็กๆได้ฝึกฝนร่างกายทำให้ร่างกายมีความสมบูรณ์มีสุขภาพดีมีน้ำใจเป็นนักกีฬารู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย นอกจากนี้การแข่งขันในครั้งนี้ไม่ได้ มีแค่เด็กนักเรียนที่ได้ประโยชน์นะครับยังสร้างพลังบวกให้กับทุกๆคนเป็นพลังบวก
พันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สนามฟุตบอลศูนย์เยาวชน กรุงเทพมหานครไทยญี่ปุ่นนะครับ โดยมีผู้เข้าแข่งขันนะครับ ทั้งหมด ยี่สิบสาม โรงเรียนนะครับ โดยเราแบ่งออกเป็น สอง สายนะครับ มีสาย A และสาย B นะครับ โดยสาย A จะมีทั้งหมด สิบสอง โรงเรียนนะครับ สาย B มี สิบเอ็ด โรงเรียนนะครับ สำหรับการแข่งขันกีฬานี้นะครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับในการพัฒนาเยาวชนนะครับ ทั้งในด้านร่างกายจิตใจนะครับ สติปัญญาอารมณ์และสังคมนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของกีฬาฟุตบอลนะครับ ก็ถือว่าเป็นกีฬายอดนิยมในหมู่เยาวชนนะครับ ท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษากรุงเทพมหานครเขตหนึ่งนะครับ ก็ได้เห็นถึงความสำคัญในส่วนนี้นะครับ จึงได้จัดการแข่งขันครั้งนี้นะครับ ถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับ ใครจะเป็นแชมป์ในปีนี้นะครับ และได้รับรางวัล หนึ่งแสนบาทนะครับ จะเป็นทีมไหนนะครับ เดี๋ยวเราได้รู้กันนะครับ นักกีฬาทุกท่านพร้อมแล้วนะครับทั้งหมด ทั้งหมดขวาหันครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาทั้งหมดด้วยครับ โดยที่ท่านเห็นนะครับขบวนแรกนะครับเป็นของสพมกรุงเทพมหานครเขตหนึ่งนะครับโดยท่านผู้อำนวยการนะครับอดุลศักดิ์บุญอเนกนะครับขอเสียงปรบมือด้วยครับ และผู้ถือป้ายนะครับนางสาวณัชยานะครับเชื้อสวัสดิขีนะครับ ต่อไปนะครับเป็นขบวนจากโรงเรียนโยธินบูรณะโดยท่านผู้อำนวยการธนกุลซ่อนแก้วครับ สามารถส่งเสียงเสียงเชียร์ได้นะครับต่อไปนะครับเป็นโรงเรียนมัธยมวัดหนองแขมนะครับโดยท่านผู้อำนวยการพงศักดิ์เกียรติการค้าครับ ต่อไปนะครับเป็นโรงเรียนรัตนโกสินทร์สมโภชบางขุนเทียนโดยท่านผู้อำนวยการ มนัสดาการรักพงศถิตครับ เสียงกองเชียร์ดังมากเลยนะครับ ต่อไปนะครับโรงเรียนที่เข้ามานะครับเป็นโรงเรียนชิโนรสวิทยาลัยโดยท่านผู้อำนวยการราเมศภูสิการนนท์ครับ ต่อไปนะครับเป็นโรงเรียนวัดนวลนรดิศนะครับโดยท่านผู้อำนวยการสุภาพรเทพสวัสดิ์ครับ และต่อไปนะครับโรงเรียน วัดบวรนิเวศนะครับโดยท่านผู้อำนวยการสุยาดาเฮงชัยโยครับ ต่อไปนะครับโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยธนบุรีนะครับโดยท่านผู้อำนวยการสรายุทธรัตนปัญญาครับ ตามมาติดๆนะครับโรงเรียนมัธยมวัดสิงห์โดยท่านผู้อำนวยการเทพพรอาจเวชครับ ตามด้วยโรงเรียนวัดราชโอรสนะครับโดยท่านผู้อำนวยการวรนันท์ขันแข็งครับ ต่อไปนะครับเป็นโรงเรียนสุวรรณารามวิทยาคมนะครับโดยท่านผู้อำนวยการณการดาพิชยาสถาภักดิ์ครับ และต่อไปนะครับเป็นนักกีฬาจากโรงเรียนทีปังกรวิทยาพัฒน์ทวีวัฒนาในพระบรมราชูปถัมภ์โดยท่านผู้อำนวยการสุริยันจันทาครับ ตามมาติดๆนะครับโรงเรียนศรีราจารย์พิพัฒน์โดยท่านผู้อำนวยการทิติพัฒน์ชุติวัฒนโสพลครับ ต่อไปนะครับเป็นสาย บี บ้างนะครับ ในกลุ่มของสาย บี นะครับจะมีทั้งหมด สิบเอ็ด โรงเรียนนะครับ นำโดยอิสลามวิทยาลัยแห่งประเทศไทยโดยท่านผู้อำนวยการวรสิทธิ์ยวนพลอยครับ ตามมาติดๆนะครับด้วยโรงเรียน โรงเรียนมัธยมวัดเบญจมบพิตรครับโดยท่านผู้อำนวยการเกษมชาติอารีมิตรครับ และต่อด้วยนะครับโรงเรียน ศึกษานารีวิทยาท่านผู้อำนวยการราชันทิพยโสโสภาโสตาครับ ต่อไปนะครับเป็นโรงเรียนปัญญาวรคุณนะครับโดยท่านผู้อำนวยการออนอุมาบุญไตครับ แอบได้ยินเสียงเชียร์นะครับจากด้านหลังนะครับ ต่อไปนะครับจากโรงเรียน วัดสังเวชนะครับโดยท่านผู้อำนวยการอำนาจชีวังกุลครับ ไซส์จิ๋วมากเลยนะครับนักกีฬาของเรานะครับ ตามด้วยโรงเรียนวัดบวรมงคลนะครับโดยท่านผู้อำนวยการวัชรางามมีฤทธิ์ครับ ต่อไปนะครับโรงเรียนนวลนรดิศวิทยาคมรัชมังคลาภิเษกโดยท่านผู้อำนวยการเปรมนุดาสุภาจำนะครับ ลำดับต่อไปนะครับโรงเรียนวัดราชบพิตรโดยท่านผู้อำนวยการปราโมททวีตังตระกูลครับ เสียงเชียร์ดังมากนะครับ และตามด้วยโรงเรียนโพธิสารพิทยากรโดยผู้อำนวยการวุฒิชัยวรชินครับ เสียงเชียร์ดังมากเลยนะครับ และต่อไปนะครับ จากโรงเรียนทวีธาพิเศษบางขุนเทียนโดยผู้อำนวยการอิงฟ้าประยูนสุขครับ และสุดท้ายและตามด้วยนะครับโรงเรียน ราชวินิตบางแคปานขำโดยท่านผู้อำนวยการเจนการเรียงปาดครับ